ส้มตำไหมจ้าส้มตำโอ้ยของก็ขายไม่ดีเลยเงินก็ต้องใช้ผู้ชายก็ต้องเลี้ยงโอ้ยเงินก็ไม่มีจะไปกู้เงินที่ไหนดี หาเงินกู้ที่ไหนดี
อ้าว
สวัสดีค่ะจะมากู้เงินนะคะ
สวัสดีค่ะ กู้เงินเหรอ
ค่ะเห็นตามนามบัตรเนี้ยค่ะ
อ๋อนามบัตรของเฮียเองค่ะกู้เท่าไหร่คะ
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาททำอาชีพอะไรเนี่ยฮะอยู่บ้านเป็นหลักแหล่งไหมมีทะเบียนบ้านไหมสลิปเงินเดือน
ไม่มีค่ะ
statement
ไม่มีค่ะ
บัตรประชาชน
ไม่มี
จะบ้าเหรือไม่มีบัตรประชาชนคนไทยหรือเปล่าเนี่ยเราจะกู้ตั้งหนึ่งหมื่นบาทแต่ไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ยเฮียช่วยได้นะ ดอกร้อยละแปดสิบ
แพงค่ะ
ร้อยละเจ็ดสิบ
แพงอยู่ดีอะค่ะ
หมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้อยละหกสิบคนกันเองยืมไม่ได้เลยนะ
แพงแพงแพงค่ะแพง
เอาไปฟรีเลยแล้วกันค่ะ โอ้โหหลักฐานไม่มีเอกสารไม่มีจะกู้เงินไงตั้งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งอ่ะจะเอาไปทำอะไร
เอาไปเลี้ยงเด็กค่ะ
ลูกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะผู้ชาย
ผู้ชายมีไม่เยอะใช่ไหม
ห้าคนค่ะ
โอ้โหห้าคน เอางี้แล้วกันนะคะถ้าผู้ชายเยอะขนาดนั้นเนี่ยเฮียแนะนำไม่ต้องมากู้เงินเฮียเลยค่ะไม่ต้องมากู้เงินเฮียหรอกค่ะกู้เงินเฮียเอาดอกอาจจะสูงใช้ไลน์ไหม
มีค่ะใครๆเขาก็มีกันทั้งนั้นแหละ
โอ้โหเหวี่ยงด้วยใครๆเขาก็มีทั้งนั้นถ้าจะกู้เงินเนี่ยเข้าไปที่ LINE ฟังเฮียไว้ดีๆนะแอปพลิเคชัน LINE เขามีวงเงินให้ยืมจาก LINEBK แล้วค่ะ ยืมง่ายสะดวกยืมจบได้ใน LINE เลย
อู้
อนุมัติไววงเงินก็เยอะ
อู้
ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน
อู้
ไม่มีงานประจำยังจะหูอะไรนะ
อู้ อ่ะ
ไม่ว่าหนูจะทำอาชีพอิสระเป็นแม่ค้าหรือว่าจะเป็นฟรีแลนซ์อะไรก็ตามแต่แค่หนูมีรายได้ เจ็ดพัน บาทก็กู้เงินได้แล้วนะคะที่สำคัญนะคะหนูขอวงเงินไว้ก่อนไม่ใช้ไม่เสียดอกเบี้ยด้วยนะ
อู้
เอ้ยพอแล้ว LINEBK ขอสินเชื่อง่ายทุกที่ทุกเวลาอนุมัติวงเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนอย่าลืมนะครับ ยืม LINE ง่ายกว่า